แต่นี่คือแบบผมจะไปซ้ำแล้วผมก็โดนชนเลย พอผมลุกขึ้นมาปุ๊บปืนมันก็ลุกขึ้นมายิง
ผมผมผมเข้าใจแต่คือเราเราจะให้ผมทำยังไง
เพราะอันนี้คือมันมีผลต่อไฟแบบมากๆ
คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีผลไม่ใช่ว่าไม่มีปรับเปลี่ยนผมพยายามปรับเปลี่ยนอยู่ครับ
เลย
แต่คือ มันไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ผมมาสิเขาหลังเขายัง
จริงๆมันมันมันพยายามหาวิธีปรับหลายอย่างอยู่ทั้งแบบชนและตัวทะลุอะไรหลายอย่าง
ห
แต่ว่าแค่มันยังทำไม่ทำไม่เสร็จทำไม่ได้เฉยๆอย่างนี้
มัน
ว่าตัวสายแบบไม่
ทำไมทำไมเขาไม่เปลี่ยนเป็นหักแต้มเหรอครับพี่ชนคนแบบ
ชนคนมันเป็นกฎประเทศครับมันไม่ใช่กฎสภา
ก็
ไม่ผมเข้าใจแต่ว่า
ในมุมดุกดิกนี่ขอขอเราขอไฟใหม่ได้ป่ะคนดูครับเอดุกดิกแกแจ้งมาแล้วครับดุกดิกมันมันอะไรอะ ไม่ได้ยอมไม่มีใครยอมหรอก
พี่กิตอยู่ป่ะพี่กิต
เสียดาย timing เมื่อกี้ปืนหลังบ้านอะผมกดได้สองคนเลย แต่ดุกดิกโดนชน
มันสู้ยากจริงๆพี่เพราะมันปืน
ไหวไม่มันมันเมื่อกี้เมื่อกี้ไหวมึงฟังกูนะเมื่อกี้หลังบ้านมันมีแค่สี่ตัว และกูยิงหมดเลย แต่ทีเนี้ยไอ้ดุกดิกมาโดนชน ปืนสองกระบอกโดนยิงหมดเลยโดนกูกดใกล้ๆเลย
แจ้งไปเลยแจ้งไปเลย
มึงลองยอมไม่ดูกูดิ
แจ้งไอ้ไอ้เนี่ยน่าแจ้งจริง
แจ้งไปเลยมึงแจ้งไปเลย
จะไปซ้ำไม่ชนกูกระเด็นเลยเนาะ
เคสนี้ลองถามพี่วันดูตอนช่วยกินดิมัน
อ่า
มันน่าเกลียดไปอ่ะ
น่าเกลียด
เพราะเขา
คุยดิน่าเกลียดจริง
พี่วันครับพี่วันผมขอคุยหน่อยได้ไหม
ไหนพี่วันนะ
รอพี่อ้วนครับพี่อ้วนครับ
เออ มันคือไฟท์เมื่อกี้ครับ คือมันมันมันเกิดเหตุการณ์แบบว่า ผมเขามาอ้อมหลังผมสี่คนใช่ไหม ก็คือมีปืนสองกระบอก แต่ทีเนี้ย timing คือผมมากดปืนชนะ fight ปืนไปแล้ว แต่ว่าน้องโดนชนตัวที่ซ้ำอยู่อะครับโดน
ไม่มีใครอยู่เลยครับพี่
เซ็ตไว้เลย
แบบมีแค่ปืน
ตั้งใจขับรถมาชนเลยพี่
ใช่แล้วก็รถเขาอะ
สนามบินค่าย
เขาก็ชนผมแบบว่า มันไม่มีรถ
เอามุมมอง
มีแค่
เอามุม
เอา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 สัตว์
พี่เอาคลิปมาพี่เอาคลิปมา
อ่ามุมมองของผมก็ได้ครับลองไปดูมุมมองของผมย้อนไปดูตอน fight ก็ได้
พี่ผมมีคลิปพี่
อันนั้นในมุมของดุกดิกดิกดุกดุกดิกอีกด้วย อันนี้ของมุมมองของผมด้วยไง ก็คือปืนกับเขาอยู่สองกระปุกกระบอกเพราะปืนมันมีมันมันมีผลต่อไฟอะครับพี่
ชนคนเหรอ
อ่ะพี่ลองไปดูห้อง
โดนมาทุกลี่อ่ะพี่เรื่องชนแบบอย่างเงี้ย
พี่ว่าหนูไปเซตสถานที่ก่อนนะคะ
สนามบินล่างได้ไหมครับ
อ่าผมอ่าสาม
อ้าว
อ่าเมื่อกี้บอกสามมีงานหายนิกกี้บอก
ล่างว่างไหมถ้าล่างว่างก็จะล่าง
ว่างว่างหมดเลยครับเหลือคู่เดียว
เอาเอาสนามบินล่างครับผมเอาสนามบินล่างครับ
โกดังนะ
นะครับใช่ครับใช่ใช่
ไป
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโกดังครับ
มันไม่ มันไม่มีรถเลย มันพุ่งเข้ามาชนดุกเลย
เดี๋ยวให้เขาดูคลิปไม่ต้องอะไรเลย
มาเล่นมัน ไอสัตว์ปืนสองไอ้เหี้ย
มันเปลี่ยนแบบต่อพรุ่งนี้ไปไม่ได้เลยใช่ป่ะตอนนั้น
มันมันมันไม่ไม่ได้มันมันมันเหมือนไม่ได้ ต้องเล่นให้จบ
พี่ถามยังไอ้อันนี้ถามยัง
ครับ
ลองถามดิอ่ะพี่วันพรุ่งนี้ได้ไหมครับตอบพรุ่งนี้ได้ไหม
มันก็ไม่ได้บังคับอะไรนะปะวะเดี๋ยวแป๊บ
เห็นปะ
อ่าเอาลองถามพี่ตาถ้าไม่บังคับจะเล่นได้เล่น
ตอนใครแคส
อ่า
สกายครับ
พี่อ้วนดูห้องหลักฐาน
ปืนหายเหรอ
สัก
ปืนหาย
ทีละเรื่องครับทีละเรื่องแป๊บนึงสภา
ไม่ไม่คุยคุยทีเรื่องก่อนเอาเอาขอตัดแต้มก่อนอย่าเพิ่งคุยเรื่องพักนั้นเดี๋ยวขอเคลียร์เรื่องตัดแต้มก่อนถ้าเกิดพัก
เพราะตอนนั้นไอ้ถามไอ้พี่ต้าพี่ต้าบอกว่าเล่นให้จบ
รอบ
พี่ฟังผมนะ
มีปืนรอปืน
ใช่เราเสียเปรียบขอพรุ่งนี้ก็ได้
ต้องตั้งแต่เราโดนปืนเราหายตั้งแต่
พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ได้
อืม
ฟังด้วย
ขอขอขอเคสนี้ก่อนพี่เคสรถชน
รถชนมัน
พรุ่งนี้ได้ใช่
คุณต้องแจ้งนายกหรือเปล่า
คือมันเป็นอย่างนี้พี่คือปืนเขาล้มสองปืนเขาล้มสองกระบอก แล้วปืนอีกกระบอกหนึ่งที่อยู่บนรถเขาอ่ะคือคันสีเทาอ่ะก็คือเป็นคนแบบว่าพวกน้องไอ้ดีกำลังจะวิ่งไปซ้ำแต่เขามีเจตนาที่แบบชนชัดเจนอ่ะพี่ดูในคลิปในห้องส่งหลักฐานเลย
ก็คือปืนเขาล้มมากำลังจะโดนซ้ำอะพี่
ใช่พี่ก็คือถ้าผม
สองกระบอกเลยครับที่กดอยู่ผมกดอยู่สองกระบอก
มีโอกาสชนะแบบเยอะมากเลยครับ
ได้ปืนแล้วก็หนองฟาง
ปืนสำคัญมากครับแต่นี่คือแบบผมจะไปซ้ำแล้วผมก็โดนชนเลยครับพอผมลุกขึ้นมาปุ๊บปืนมันก็ลุกขึ้นมายิง
ผมผมผมเข้าใจแต่คือเราเราจะให้ผมทำยังไงอะคือในทุกทุกครั้งคือทุกครั้งของเราคือก็ต้องไปแจ้งนายกถูกต้องไหมไฟก่อนหน้านี้ทุกครั้งกิจกิจสรุปว่าที่คุยกับพี่ต้าพี่ต้าว่าไงเรื่องรถชนอ่ะ
มันคือมันแจ้ง ticket พี่มันคือโดนใบแต่ว่า
อืม
ก็อย่างที่คืออันนี้คือมันก็จะไม่ได้มีปรับเปลี่ยนใช่ไหมพี่เพราะอันนี้คือมันมีผลต่อ fight แบบมากๆ
คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีผลไม่ใช่ว่าไม่มีปรับเปลี่ยนผมพยายามปรับเปลี่ยนอยู่ครับ
เลย
แต่คือมันไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ผมมาสิ เข้าใจที่ผมสื่อไหม
อ่าเขาเข้าใจครับก็คือต้องแจ้งนายก
ผม เชื่อว่าตอนน่าจะเข้าใจว่าเพราะอะไรผมถึงทำไม่ได้ ผมเชื่อว่าตอนน่าจะเข้าใจ ผมก็อยากให้มันเป็นโดยที่
ไอ้เหี้ยงั้นมึงตั้งใจชนปืนแล้วแม่งเอาใบเหลืองไปแดกไปไม่เป็นไรหรอกเราเอาปืนให้แม่งล้มแล้วกูยิงซ้ำให้
ไม่ใช่ผมไม่พยายาม
เดี๋ยวผมชนวงใหญ่แม่งเลยอะ
พอปืนมาลงหลังบ้านมึงไล่
เขาห่อ
กระเด็นเลยนะแล้วกูยิงซ้ำมันเอง
ไอ้เหี้ยวินมันจะชนวงใหญ่
ไปแล้วอะเรื่องเนี้ย
ไอ้เหี้ยสุปานอ่ะพอมันลงปืน
มันอยู่ที่
อ่าใช่ครับ
อยู่ที่เขา
เฮ้ยได้ใบเท่าไหร่
แล้วของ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 ผม
ห้าแสนใบเหลืองมึงกลัวอะไรวะ
มันมีของผมในมุมของผมด้วย
ถ้าของพี่ต๊อดพี่ต๊อดส่งส่งแยกมาได้ได้เลยพี่
มันมันนี่ได้ไหม
จบนี่จบที่ผมจัดการ
เออ มันมันย้อนกลับไปดูได้ไหมของผมพี่ตัดไม่เป็นอ่ะ ลองเข้าไปดูเนี่ยเพิ่ง fight กันเมื่อกี้เลย ก่อนเริ่ม fight อ่ะตอนลง fight อ่ะลองย้อนไปดูในใน stream
ไอ้เหี้ยปืนมันเรามีสอง
ผมฝากพี่ต๊อดให้ให้คนในแก๊งตัดให้ได้พี่เพราะว่า
ได้ได้ได้เอ้ย
มากเลยเรื่องเรื่องใบอะ
กิดกิดตัดให้ผมหน่อยได้ไหมเวลานั้นอ่ะเดี๋ยวกูทำไม่เป็นนะเนี่ยกีครับ
ครับว่าไง
ตัดตัดส่งนายกคนนี้ให้หน่อยได้ไหม
ถึงมุมไหนครับ
ของทั้งของผมเออทั้งของผมทั้งของดิกอะ
คือของดิกมันชัดเจนแล้ว
ส่งมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวของของพี่ต๊อดพี่ต๊อดตามส่งมาให้ผมอีกทีก็ได้
คืออยากอยากเห็นมุมตอนด้วย อันนี้คือจะโดนอะไรครับมันสุดท้ายมันโดนแค่ใบเหลืองไม่ใช่เหรอ
อ่าได้ใบโดนใบเหลืองปรับห้าแสนครับ แต่ว่าตอนเนี้ยคือถ้าใบใบมันผมไม่รู้ว่ามันมันแจ้งกันมากี่ ticket แล้วแต่ว่าเยอะมากก็เดี๋ยวผมตัดสินทีเดียวตอนจบแล้วกัน
ไม่หมายถึงเคสเคสตอสกับเคสเคสตอสกับเคสดิกมันก็คือเคสเดียวกันนี่สุดท้ายมันก็
อืม
คน
โอเคโอเค
โดนก็คือใบเหลืองใบเดียว
เคสซ้ำถูกไหมครับซ้ำเมื่อกี้ที่จะซ้ำแล้วโดนชน
มันคือคนละมุมมองกันเฉยๆครับ
อ๋อโอเคครับถ้างั้นไม่ไม่ต้องแล้วก็ได้พี่ต๊อด
โอเคครับโอเค
ใช่แต่เออนั่นแหละมัน
ไม่เป็นไรสกอร์ก็สามสาม
จริงนะ
เออ มันแก้ไฟไม่ได้เลยเหรอครับนายก
ถ้าถามจริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องไฟในเมืองไหมมันก็เกี่ยวนะพี่ผมว่า
ผมจัดเลยนะใบเหลืองห้าแสนแลกแต้มตีเสมอเออผมจัดผมจัด
คือในมุมในมุมเราอาจจะมองว่าคุ้มอะแต่มุมผมมันไม่ได้มองว่าคุ้มอะแต่ผมก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดคนได้อะแล้วการการที่ขับรถชนกันในไฟผมก็พยายามแก้พยายาม report ทุกวันแล้วอะจะจะให้ผมทำยังไงต่อผมก็ทำได้เท่านี้อะซึ่งข้างหลังเขาไม่ปรับอะเขาหลังเขายังไม่ปรับ
จริงๆมัน มันพยายามหาวิธีปรับหลายอย่างอยู่ทั้งแบบชนและตัวทะลุอะไรหลายอย่าง แต่ว่าแค่มันยังทำไม่ทำไม่เสร็จทำไม่ได้เฉยๆ
มัน
อ่าตัวสายแบบไม่ชนคนชนคนไม่ได้
คือถ้าเกิดทำให้รถชนคนไม่ได้บั๊กอีกอย่างก็จะโผล่มาก็คือ คุณจะเข้าไปชุบกันในในในรถ
อันนี้คือ
ตัวแม่งจะ warp เข้าไปในรถ
กำลัง
เขาก็พยายามแก้อยู่
ที่แบบว่าไม่ไม่มีตรงนี้อยู่
ซึ่งจริงๆหลักๆแล้วเรื่องรถชน
ยอมตลอดสุดยอด
มันก็อยู่ที่จิตสำนึกผู้เล่นน่ะถ้าคนมันมองว่าการที่โดนใบเหลืองเรื่อยๆมันคุ้มผมก็ทำอะไรไม่ได้อะการโดนใบแดงกับการที่ไม่ได้เล่นอยู่ในเมืองมันมันมันคุ้มแล้วเหรอสำหรับผมมันก็ไม่ได้คุ้มอ่ะแต่สำหรับคนเล่นคนอื่นถ้าเขามองว่าคุ้มมันก็มันก็ต้องให้เขาโดนใบไปเรื่อยๆครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำได้อ่ะผมทำได้เท่านี้จริงๆตอนก็น่าจะรู้ว่าผมไปพยายามไป report ให้มากที่สุดแล้ว
ครับ
คือผมผมทำได้เท่านี้
ทำไมทำไมเขาไม่เปลี่ยนเป็นหักแต้มเหรอครับพี่ชนคนแบบ
ชนคนมันเป็นกฎประเทศครับมันไม่ใช่กฎสภา
ก็
ไม่ผมเข้าใจแต่ว่ามันมันหมายถึงว่าเรื่องไฟอย่างเนี้ยครับ
ใช่ครับ
มันมีผลต่อไฟอะมากๆ
ไฟอะทำไมไม่เขา
คือคือถ้าสมมติว่ามันมีกฎที่แบบว่าชนแล้วหักแต้มเลยอะทีเนี้ยจับผิดกันเต็มเลยแล้วมันจะเล่นกันไม่ได้เลย
กันแล้วมันก็จะไม่ได้เล่นกันเลย
ไม่เอา
เอาแบบจงใจดิพี่
มันอยู่ที่ดุลพินิจเลย
ใช่
ถ้าอยู่ที่ดุลพินิจอะผมถามจริงสภาตัดสินไปเคยมีฝั่งไหนพอใจบ้างไหมไม่มีครับ
เราเราหาวิธีแก้ดีกว่าวิธีที่แบบว่าไม่ไม่ต้องมีผลแบบกับการชนเลยแบบ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะต้องรอก่อนจริงๆครับ
นั้นช่วงนี้เอาเอาไอ้ไฟรถออกไปก่อนเลยไหมครับไม่นั้นมันก็มีปัญหาเด้งมาทุกวันเลย
เปลี่ยนเขาก็สลับคนไปเรื่อยๆครับยี่สิบห้าคนเป็นใบเหลืองทีละคนครับ
ใบเหลืองคนละใบแลกกับชนะครับ
ใช่ใช่ครับมันก็ไม่คิดอะไรแบบใบเหลืองสลับไปทีละคนทีละคน
เออเฮียว่าดีนะเล่นแบบไม่บั๊มอ่ะเพราะว่าเพราะว่า
งั้นก็คงต้องเอาที่ประเด็นมาคุยครับถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนถ้ายินยอมทั้งคู่ผมปรับเปลี่ยนให้ได้ครับผมไม่ติด
อยากไหม
เรียกเรียกที่ประเด็นมา
ได้ครับ ฮัลโหลครับ
โอ้ย
มาหาสภาตรงเสาแดงได้ไหม
ตอนแรกอะผมคุยกับคิงเรื่องชนคนจะเอาไอ้
เสาแดง
ไอ้ที่แบบตัวใสมา ก็มีปัญหาพี่ซีก็ทำทำแล้วมันมันก็มีบั๊กเข้ามาใช่ วันนั้นก็นั่งทำกันนั่งดู
กำลังมาครับ
ชนคนไม่ได้กูก็แค่ขับเข้ามาในวงแล้วก็มาชุบไงก็ตัวใสไงไม่ชนคนมันทำได้เพราะมันหลายรูปแบบอะโคตรพ่อโคตรแม่อะ
พี่ว่าครับพี่ก็
สมมติคนดูคนเพื่อนตายตรงนี้
แค่พักพี่แล้วก็
กูขับเข้ามาปุ๊บไม่ชนคนอยู่แล้วกูมาจอดแล้วกูชุบได้เลย
โอ้
มันมันมันปัญหาหลายอย่างครับ
ไอ้เรื่อง
พี่น้องเอ้ย
ช่องโหว่หรืออะไร
เออผมว่าไฟตรงไหมคนดูคิดว่าเหมือนผมว่าไฟตรงปะ
จะปรับเปลี่ยนไฟตรงต้องคุยกับอีกฝั่งก่อนครับ
ไฟตรงเลย
ไม่ไม่ได้ปรับครับพี่ก็คือเล่นกันปกติเลยแล้วเดี๋ยววันนี้พวกผมพักก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเล่นกันเหมือนเดิม
อ่ะแล้ว
แค่แค่นี้เลย
มาแล้วเรียกทีมประเด็นมาแล้วก็รอคุยเลยก็ได้ครับ
ได้ได้
อยากจะปรับ
มัน คือไอ้ที่พวกผมบอกไปอะคือเสนอเพราะว่า ตอนตอนตอนเนี้ยคือแพทแพทแพทนี้มันดูมีช่องโหว่หรือแบบมีปัญหาเยอะมัน แล้วมันก็จะแบบมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆต้องรอ
ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยกับทีมเน็ตเลยเดี๋ยวทีมเน็ตมารอแป๊บนึงครับก็เดี๋ยวเราคุยกันเลยถ้าเขายินยอมก็ปรับเปลี่ยนครับสภาไม่ติดสำหรับคู่เราเราก็ปรับไปเล่นไฟตรงได้ครับ ถ้าทีมเน็ตยินยอมนะ
อ่าพี่ว่าครับพวกผมมาเล่นแบบเล่นแบบเนี้ยพี่ไม่ได้ไม่ได้ปรับไปไฟตรงนะ
เอา
ที่พวกผมเสนอไปอ่ะคือหมายถึงเสนอพี่พี่วันเสนอสภาไปกับนายกไปเพราะว่าแพทเนี้ยมันดู
ไม่แต่
ช่องโหว่เยอะ
เข้าใจ
อ๋อผมเข้าใจแล้วก็คือ
เราเราเราต้องเอาให้ SMD กับทีมเน็ตเล่นให้มันจบ
ใช่ใช่คือคือก็เล่นให้มันจบก็คือเล่นแพทเนี้ยแหละ
เล่นแผ่นนี้เล่นแผ่นนี้
เอาให้มันจบไปก่อน
แต่ว่าจบมาค่อยแบบ
แล้วถ้าเล่นแผ่นนี้พรุ่งนี้มันจะไม่มีปัญหาเดิมอีกเหรอ
มันถามว่ามีปัญหาเดิมไหมมันมันอาจจะมีพี่แต่สุดท้ายเราก็ต้องเล่นกันให้
คือถ้า
จบก่อน
ผมมองว่าถ้าแก้ตอนนี้ได้ก็ลองลองคุยดูก่อน ถ้าแก้ได้ก็ก็ดี ถ้าแก้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีพรุ่งนี้
เพราะสุดท้ายวันเนี้ยพวกผมก็เล่นไม่ได้หรอกพี่ เพราะว่าปืนน้องผมหายไปสองวิแล้วแล้วก็บอกว่าเจอ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยมาแล้วก็ลองลองถามดูเลยก็ได้ครับ จะได้เคลียร์ๆไปทีมเนส
ให้ผมถามเรื่องอะไรพี่
ไม่เดี๋ยวผมถามเองทีมเนส
ครับพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
คือตอนเนี้ยมันมีแจ้งเข้ามาเรื่องไดบายค่อนข้างเยอะ แล้วปัญหาไดบายค่อนข้างเรื้อรัง ผมถามง่ายๆเลย เดี๋ยว fight ต่อไปเนี่ยที่จะเกิดขึ้นน่ะ เป็น fight ตรงปกติไม่เล่น bump รถ เราจะโอเคไหม
โอ้
fight ตรงปกติเหมือนแบบเก่าเลย
อันนี้ใครเสนอครับเป็นสภาเสนอใช่ป่ะครับ
จริงผมก็อยากจบปัญหาได้บายครับ ฝั่งเขาเสนอผมมา ผมก็มองว่ามันก็น่าเสนอฝั่งเรา ถ้าเราโอเคก็โอเคครับ
ไฟตรงปกติผม
ถ้าเราไม่โอเคไม่เป็นไร
ยืนยากเอาเป็นใกล้ๆได้ป่ะครับเดี๋ยวเล่นให้ใกล้ๆให้ยิงใกล้ๆครับ
ฮะ
แต่ว่าไม่ต้องเกินระยะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
ระยะปืนเท่ากันใช่ไหมครับ
ไม่เท่านะผม
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าถ้าถ้าจะลงเล่นแบบจอดรถอะก็คือเอออยากให้ลง
ใช่ใช่ใช่
ลงระยะปืนเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้รถรถรถของผมคือที่ขี่ก็คือขี่ไปเล่นกับปืนครับ ปืนกับเพราะปืนของผมมันสั้นครับ ยิงเบี้ยวได้ครับเอาตรงๆเอียงลำบากอยู่ครับเล่นวันนี้ก็ได้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนเนี้ยผมอยากรู้ว่าจะเล่นบัมรถหรือจะเล่นไฟตรงปกติเราถ้าเปลี่ยนไปเล่นไฟตรงปกติเราจะโอเคไหม
เขาบอกว่าเล่นแบบเดิมอะครับ
ใช่ครับเสียง
อ่ะเราจะเอาแบบเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่เขาบอกเล่นแบบเดิม
เขาบอกเล่นแบบเดิม
เล่นแบบเดิมก็ได้ครับแบบเดิมแบบเดิมครับ
ครับงั้นก็แย่เลย
ครับตามนั้น
หลบมามามา
ส่วน SMD สรุปเราจะพักใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคอ่าทิปเนสทิปเนสอ่า
มีอยู่พี่มีอยู่นู่นนู่นนู่นทิปเปอร์เน็ตครับ
วันนี้ SMD จะพักแล้วครับ เราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ
เอาแล้วครับ
ครับผมมันมันมันพักได้เนาะ
ได้ครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ครับผมครับ
เพื่อนตามนั้นเพื่อน
พรุ่งนี้ไฟตรงนะพี่
ไม่ใช่พรุ่งนี้ไฟเดิมไอ้สัตว์
อ๋อ โอเค ไฟรถเหมือนเดิม
เออ
ครับ
ครับสองทุ่ม
ไปคุยแล้ว
ตามนั้นนะพี่ตามนั้น
ตามนั้นตามนั้น
เพื่อนนอนเพื่อนนอนเพื่อนตามนั้นเพื่อนตามนั้น
ฮัลโหล
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนกูอยู่
ผมขอโทษนะครับพี่แต่ว่า
เป็นตีนเลยครับคำว่าตามนั้นไม่รู้
ผิด
ครับมันบอกว่า
ไปเลยนะครับพี่ไม่ต้อง